ใครก็ตามที่ทำใจไม่ได้กับการเห็นคนอื่นมีความสุขเนี่ยผมให้คำแนะนำนะครับ ประการที่หนึ่งท่านท่านเป็นเพื่อนคนที่เขาโพสต์เรื่องอะไรเราแล้วใจเราไม่ดีเนี่ยให้เราเนี่ยบล็อกเลย เวลาที่เขาพิมพ์โพสต์อะไรเนี่ยเราจะมองไม่เห็นเขานะ Facebook เขาจะมีฟีเจอร์ในลักษณะแบบเนี้ยให้คนที่แบบไม่มีความสุขกับโพสต์ของใครก็ตามเนี่ยสามารถบล็อกคนคนนั้นได้ แล้วเราจะมองไม่เห็นเขาเขาก็จะมองไม่เห็นเรา มันก็จะไม่มีเรื่องเนี่ยคุณผู้ชม อันที่สองถ้าเราไม่ปรับหัวใจให้รู้จักมีความสุขกับความสุขของคนอื่นเนี่ยเราจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข อย่าว่าแต่ใน Facebook เลย เอาในชีวิตจริงถ้าเห็นใครมีความสุขแล้วอิจฉาจะไม่มีวันมีความสุขเลย แล้วลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเราทำตามนั้น เราจะไม่โพสต์เรื่องราวแห่งความสุข เราจะไม่ถ่ายรูปอะไรที่เรารู้สึกขอบคุณอัลลอฮ์เลยนะ แต่เราจะมีแต่เรื่องตรงกันข้ามเลย มีแต่เรื่องโศกเรื่องทุกข์นะฮะมาระบายกันฉันเจ็บปวดอย่างนั้นเจ็บปวดอย่างนี้ เพื่อให้คนที่ขี้อิจฉามีความสุขแต่คุณผู้ชมว่ามันสมเหตุสมผลไหมอ่ะมันไม่มีเหตุผลเลยอ่ะถ้าคุณเห็นสามีภรรยาคู่หนึ่งเขารักกันเขามีความสุขเขาถ่ายรูปด้วยกัน แล้วคุณทุกข์ใจแปลว่าในชีวิตจริงอ่ะเวลาคุณเห็นสามีภรรยาคนไหนเขารักกันเนี่ยคุณก็ทุกข์กันดิต้องบำบัดหัวใจเราเองก่อน เปลี่ยนที่หัวใจของเราก่อน ถ้าถามว่าบางเอาแล้วสมมุติบางคนโพสต์อาหารเนี่ยแล้วคนที่เขายากจนเขาไม่มีจะกินเลยอ่ะเขาก็เสียใจสิบางบางก็จะถามอีกว่าคนที่เล่น Facebook ได้เนี่ยต้องมีอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบ ต้องมีมือถือ มือถือที่เล่น Facebook ได้เนี่ยขั้นต่ำก็อยู่ สองพัน กว่าบาท ต้องเติมเน็ตไหมต้องเติมเน็ตอีก และต้องว่างพอด้วยนะ ต้องมีเวลาว่างในการที่จะมาเลื่อนไทม์ไลน์ดูด้วยนะ คนที่มีคุณสมบัติประมาณนี้เขาถึงขนาดไม่มีจะกินเหรอ ถ้าถึงขนาดนั้นเนี่ย เอาเงิน สองพัน กว่าบาทเนี่ย เอาไปลงทุนทำอาหารอะไร เราให้มันเป็นเงินคืนกลับมา ให้เป็นการค้าขายดีกว่า ถูกไหมครับ